สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ หกร้อยแปดสิบแปด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะคะหลากหลายรายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นผิวขรุขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ สมเด็จเก้าชั้นนะคะ มีค่าปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีคราบรักนะคะ เป็นรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จ ขาโต๊ะไหมคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญสิริมงคลปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยอง รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพุทธโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทราปีสองห้าสามแปดนะคะ แปดสิบปีกรมตำรวจนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เจริญพรล่างนะคะ วัดแจงนอกปีสามหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแค ยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระผงนะคะ พุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเต่านะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อทานะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระพรหมนะคะ น่าจะหลวงปู่ดูนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาธรรมจักรนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกล้วยปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหมือนพระสมเด็จนะคะ ขี่สิงห์นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ หลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นสมเด็จจิรดานะคะ เป็นใบมะขามนะคะ ด้านหลังมีปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ วาจาสิทธิ์วัดสวนขันนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ เหรียญเสมา องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพี ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ ทรงพัดยศ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่ง เหรียญทรงกลมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นส่งน้ำปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดช่องแค เป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ วัดโคสิตาราม ศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างถวายบูชาคุณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ด รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ครบแปดรอบ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อตาบนะคะ วัดมะขามเรียงนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เจริญพรร่างต่อโค้ดเก้ารอบนะคะ วัดแจงนอกปีสามหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ทรงหนุมานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระ ซุ้มกอนะคะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พระนาคปก รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นพระ เหมือนพระบูชาขนาดห้อยคอนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่ ห้าสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังมีรอยกดเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ รายการที่หกสิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ มีคราบปิดทองนะคะ รายการที่หกสิบสามนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงนะคะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่หกสิบห้านะคะ เป็นพระกิ่งสองหน้านะคะ รายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ หลวงปู่ทิม มีต่อโค้ดหมายเลขสามนะคะ รายการที่เจ็ดสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือปีสองสี่แปดสี่นะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโก อายุวัฒนมงคลครบแปดรอบนะคะ เป็นเหรียญยกมือไหว้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ วัดดอนไร่ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อพานนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ วัดโป่งกระสังปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่ เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ รายการที่แปดสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่แปดสิบสองนะคะ เป็นพระนอนนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่แปดสิบสามนะคะ เป็นปิดตาเล็กนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังมียันดวงนะคะ องค์นี้ รายการที่แปดสิบสี่นะคะ เป็นพระรอดนะคะ พิมพ์นี้หน้าคมชัดสวยเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่แปดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดบางกระพร้อม ปีพศสองสี่แปดสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าราบผลภูลทวีนะคะ องค์นี้รายการที่แปดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ ด้านหลังมีรอยกดเหมือนรอยนิ้วมือนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ องค์นี้ด้านหลังมีรอยปิดทองนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบนะคะ รายการที่เก้าสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พุทธซ้อนนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณพุทธซ้อนนะคะ เป็นเหรียญทรงเสมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระ พระผงสุพรรณนะคะ ด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือกดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่แปด รายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้านะคะ เป็นเหรียญ พระเจ้าตากสินนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบ ห้านะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบหกนะคะ เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ มีกระหนกข้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ แพ้วนะคะ ปะวะโรนะคะ รุ่นพิเศษวัดรางหมันนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้าสิบแปดนะคะ เก้าสิบแปดแล้ว ต่อไปรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ เก้าสิบเก้าเป็นหลวงปู่ดูวัดสแกปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่หนึ่งร้อยนะคะ เป็นหลวงพ่อผางนะคะ หลวงพ่อผาง ปีสองปีหนึ่งสองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายรายการที่หนึ่งร้อยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ